แกะกล่อง unbox POCO X3 Pro สเปคโหดเกินมาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon 860 รุ่นแรกของไทย ตัวเครื่องจะเป็นยังไง เด็ดดวงขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โยสวัสดีครับ ผมแม็กเองครับ ดีใจมาก ๆ ครับที่ทุกคนกดเข้ามาดูในคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาแกะกล่อง poco x3 pro เป็น smartphone ที่เรียกได้ว่าตลาดแตกเพราะว่าพร้อมกับชิปเซ็ตตัวท็อปอย่าง Snapdragon 860 นะฮะ แล้วก็รุ่นนี้มีแบตมาให้ 5,160 ชาร์จไว 33 วัตต์ หน้าจอ 120 Hz สเปคที่พี่เขาให้มาเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มซะเหลือเกินข่าวดีเตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้นะฮะได้มาปั๊บอัดปุ๊บเลย ตื่นเต้นมากสำหรับในคลิปนี้แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายคนเฝ้ารอ คาดว่าเตรียมเปิดวางขายช่วงต้นเดือนเมษาที่ถึงนี้นะครับ มาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นแน่นอนกับ poco x3 pro แล้วก็ poco f3 รอกันได้เลย เพื่อการไม่เสียเวลาเรามาแกะกล่อง unbox กันเลยดีกว่า หน้าตาดีไซน์กล่องจะคล้ายๆกับ poco X3 NFC มาพร้อมกับโทนสีกล่องที่เป็นสีดำแบบนี้ ด้านหน้ามีคำว่า poco x3 pro ลักษณะกล่องจะเป็นสี่เหลี่ยม มีหน้าตาที่ไม่ได้แตกต่างกับตัว poco X3 NFC สักเท่าไหร่ ข้างๆ มีคำว่า poco x3 pro ส่วนด้านหลังไม่มีอะไรครับ ท้ายกล่องจะมีบอกรายละเอียดต่างๆ สีที่ผมได้มาคือสีบรอนซ์นั่นเองครับ ซึ่งรุ่นนี้จะมีเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด 3 สี เดี๋ยวไงจะขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ผมได้มาคือรุ่นแรม6 ROM 128 กิกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีบอกอีมงอีมี่ประมาณนี้นะจ๊ะ มาแกะดูข้างในดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง จะมีกล่องเล็กๆนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมสีเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในเปิดออกมาครับผมจะมีเป็นเข็มจิ้มซิมลักษณะประมาณนี้นะ เปิดออกมาอีกครับผมจะมีสติกเกอร์ มีสติกเกอร์มาให้ด้วยหน้าตาประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ไปติดนะ จะไปติดที่โน้ตบุ๊กติดหน้าห้องอะไรก็เอาไปติดเคสก็จะเป็นเคสใส TPU ลักษณะจะคล้ายๆที่แถมมาในรุ่น NFC นั่นแหละ จะมีสมุดคู่มือมาให้ทั้งหมด 2 เล่ม ถัดมาอีกจะมีกระดาษแข็งๆ มีคำว่า Poco ก็จะมีเขียนคำว่า Welcome to the Poco Family ถัดมาจะมีตัวเครื่องครับห่อมาประมาณนี้นะ โอ้สวยงามอร่ามแท้และตะลึงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้าที่ห่อมาก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆ มีคำว่า poco x3 pro ชิปเซ็ต Snapdragon 860 นะฮะ หน้าจอ 120 Hz 6.67 นิ้ว Full HD Plus หน่วยความจำ UFS 3.1 แล้วก็แบต 5,160 มิลลิแอมป์เดี๋ยวตัวเครื่องวางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันทีหลัง ถัดมาจะมีเป็นสายชาร์จมาให้นะครับ เป็นแบบ USB Type C ความยาวก็พอประมาณบริเวณสายชาร์จ จะมาพร้อมกับโทนสีที่ออกส้มๆ แดงๆ ถัดมาอีกก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์นะฮะ เป็นอะแดปเตอร์แถมมาให้อันหนึ่งเป็นปลั๊กหัวกลม แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ที่แถมมาให้เป็นแบบชาร์จไว 33 วัตต์มาให้ในกล่องเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมไม่มีหูฟังแถมมาให้ตามแบบฉบับของ Poco นะ หลักๆก็ถือว่ามีมาให้ครบนะครับ มีตัวอะแดปเตอร์เป็นปลั๊กหัวกลม สายชาร์จ USB Type C เข็มจิ้มซิมสติ๊กเกอร์ สมุดคู่มือมาให้ 2 เล่ม มา เดี๋ยวต่อมาเรามาดูตัวเครื่องกันต่อดีกว่า น่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนอยากดูกันแล้วว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่คือสีบรอนซ์นะครับของ poco x3 pro นะครับ ยังไม่ได้เปิดก็รู้สึกว่ามันสวยนะ พอเปิดออกมาโอ้โห สวยจัดจัดสวยสุดในปัตตภีฮะทุกคน สีบรอนซ์สวยมาก ลักษณะดีไซน์คล้ายๆกับตัว Poco X3 NFC เลยโอ้โหสีบรอนซ์สวยมากทุกคนดูมันสะท้อนแสงโอ้ดูโลโก้ Poco ยังสวยบริเวณตรงตัวเครื่องตรงกลางเนี่ย ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีการเล่น texture ขีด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 บอกเลยว่าสวยมาก แล้วก็บริเวณตรงนี้เป็นพื้นผิวแบบด้าน แต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะติดรอยนิ้วมือนะ ถ้าเราแบบว่าไปจับมันเนี่ยติดรอยนิ้วมือไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็ต้องใส่เคส แต่ว่าตัวเครื่องสวยมาก มาเดี๋ยวลองมาใส่เคสกันซิว่าถ้าใส่เคสแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะโอ้ใส่เคสก็สวยนะ เคสกันกระแทกได้ในระดับหนึ่งนะครับ เคสกันกระแทกได้ในระดับหนึ่งพอร์ตชาร์จมีจุกปิด แล้วก็มีเว้นตำแหน่งต่างๆ มาให้ครบเลย เดี๋ยวผมจะลอง test กับเคสรุ่นก่อนสิดูซิมันใส่ด้วยกันได้ไหม เพื่อนๆจะได้ไปซื้อมาใส่ แต่ผมคิดว่าน่าจะใส่ด้วยกันได้ สามารถใส่เคสกับรุ่นก่อนได้นะครับตำแหน่งต่างๆ ก็ครบเลยนะครับตำแหน่งต่างๆ ก็เว้นมาให้นะ ทุกคนไปซื้อก็สามารถใส่ด้วยกันได้ ใส่กับเคสอันเก่าได้ พวกตำแหน่งของตรงที่เราสแกนลายนิ้วมือตรงปุ่ม power ก็เว้นมาให้เรียบร้อยนะ สามารถใส่เคสกับตัว Poco X3 NFC ได้นะครับสำหรับร้านค้าไหนที่คิดว่าจะซื้อเคสมาขายก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ ไปซื้อตัว Poco X3 NFC มาขายได้ หน้าจอครับผมติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ดีมากนะครับ ตัวเครื่องหลักๆ จะประมาณนี้ สวยอะทุกคนสวยมากแต่ว่าตรงกลางอาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงนี่ฮะดูความสวยงามของมัน ดูการสะท้อนแสงของสีบรอนซ์สวยจัดๆเลยทีเดียว ข้างๆตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม power นะครับ ส่วนด้านบนจะมีตำแหน่งของ IR แล้วก็ไมโครโฟนตัดเสียงนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะมีสล็อตใส่ซิมนะครับ ซึ่งรุ่นนี้คาดว่าน่าจะเป็นแบบ hybrid slot นะครับ เป็นแบบไฮบริดจริงๆด้วยใส่ 2 ซิมทางเลือกนะ ด้านล่างตัวเครื่องก็จะมีพอร์ตชาร์จแบบ USB Type C มีไมโครโฟน มีลำโพงหลัก ในรุ่นนี้ก็ยังคงมีรูฟัง 3.5 มาให้ซึ่งถือว่าดีมากๆ เพราะว่า smartphone สมัยนี้ในราคานี้ส่วนใหญ่เริ่มตัดออก ความบางตัวเครื่องน้ำหนักตัวเครื่องจะคล้ายๆกับตัว Poco X3 NFC เลย เครื่องก็อาจจะหนาๆหน่อยเพราะว่ามันมีตัวรูฟัง 3.5 มาให้ ตัวเครื่องโดยรวมนะครับ เรื่องของวัสดุเท่าที่ได้ลองจับถือว่าค่อนข้างสวยงามแล้วก็งานประกอบดีผมให้ผ่านโอเคมากๆนะ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูซิระหว่างเปิดเครื่องครับผมเรามาพูดถึงเรื่องของสเปคกันก่อนก็แล้วกันสำหรับ Poco X3 Pro รุ่นนี้นะครับในเรื่องของสเปคจะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS ขนาด 6.67 นิ้ว refresh rate 120 Hz นะครับมีแรมมาให้นะครับเป็นแบบ LPDDR4X นะครับแล้วก็หน่วยความจำจะเป็นแบบ UFS 3.1 ชิปเซ็ตที่เลือกใช้ครับจะเป็น CPU Snapdragon 860 นะครับ ตัวแรงตัวท็อปเลยนะ แบต 5,160 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 33 วัตต์ จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน11 ครอบทับด้วย MIUI 12 เรื่องการใช้งานเครือข่ายนะครับ รุ่นนี้ยังคงเป็น 4G อยู่ ไม่ได้รองรับ 5G นะครับลำโพงนะครับ รุ่นนี้ตามสเปคก็จะมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอแล้วก็รองรับระบบเสียง Hi-Res Audio ด้วยนะฮะ หน้าจอตอนที่เราเปิดมา โอ้โหหน้าจอดีมากทุกคน หน้าจอสวยมากๆฮะ หน้าจอจะประมาณนี้นะฮะ โอ้ touch พุ่งพุ่งอย่างแรงอาจจะแบบไม่ได้พุ่งเหมือนกับหน้าจอ AMOLED แต่ว่าเรื่อง touch ไว้ใจได้ feel เดียวกับตัว NFC เลย ดูนะทุกคน touch ไว้ใจได้นะครับ มอเตอร์สั่นเป็นยังไง ลองซิอุ้ยมอเตอร์สั่นดีมาก ดีจัดๆฮะ touch พุ่งมากทุกคน touch แบบ touch ดีมากนะฮะ ดูการ touch ดิ touch ติดนิ้วมากแล้วก็ขอบจอก็ค่อนข้างที่จะบางนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านนะครับ จะเป็นจอแบบเจาะรู ส่วนด้านหลังลืมบอกไป จะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด4เลนส์กล้องหลัก 48 ล้าน แล้วก็มาพร้อมกับพวกเลนส์ macro ultra wide เลนส์ depth อะไรมาให้ครบเลย เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของการปรับค่า refresh rate ซิในรุ่นนี้สามารถปรับ refresh rate ได้ดีขึ้นจาก Poco X3 NFC หรือเปล่า การปรับค่า refresh rate ยังคงปรับได้ 120 กับ 60 เหมือนเดิมนะฮะ เรื่องของฮาร์ดแวร์ต่างๆ RAM 6 GB LPDDR4X แน่นอนหน่วยความจำ UFS 3.1 นะครับ เซ็นเซอร์กล้องใช้ Sony IMX 582 นะครับ รุ่นนี้เรื่องของเซ็นเซอร์กล้องหรือว่าเรื่องของความละเอียดกล้องจะน้อยกว่าตัว Poco X3 NFC เซ็นเซอร์คนละซีรีส์กัน ถ้าตัวนั้นจะเป็น 682 หรือสักอย่าง แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็น 582 เรื่องของ CPU ครับ รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับ Snapdragon 860 นะครับ ถือว่าเป็น CPU ที่ค่อนข้างน่าสนใจมาก GPU ใช้ Adreno 640 สถาปัตย์7 นาโนเมตรเนาะ เรื่องของความไว clock speed นะครับตัวนี้ 2.95 กิกะเฮิรตซ์นะฮะ หน้าจอ 120 เฮิรตซ์แน่นอนครับ แล้วก็รองรับการแสดงผล HDR10 HDR10 Plus ด้วย เรื่องของ RAM ครับ6 กิกจะเหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ 2,756 นะครับ แล้วก็หน่วยความจำ 128 จะเหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ 110 กิกประมาณนี้เนาะ เรื่องกล้องครับผม กล้องหลัง 48 ล้านครับ แล้วก็กล้องหน้า 20 ล้านนะฮะ แบตเตอรี่ 5,160 มิลลิแอมก็ถือว่ามีสเปคมาให้ค่อนข้างตรงเลยทีเดียว เรื่องของฮาร์ดแวร์ต่างๆ โดยรวมถือว่าใช้ได้นะสำหรับในรุ่นนี้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองในส่วนของผลคะแนน Antutu Benchmark กันดีกว่า ตอนที่เขาเปิดตัวเขาบอกว่ารุ่นนี้สามารถทำคะแนนได้อยู่ที่ 400,000 กว่า แต่ว่าเท่าที่ผมลอง test สามารถทำได้อยู่ที่ 530,231 คะแนน มือถือราคา 9,000 มีคะแนน 530,000 เกือบเทียบเท่ามือถือราคา 20,000 บ้าไปแล้วสมัยนี้ ดูทุกคนดูคะแนน 530,000 แรงจัดๆ เทียบเท่ากับพวก Snapdragon 855 855 Plus หรือว่า 865 ได้เลยนะครับ คะแนนไม่ได้ทิ้งห่างจาก 865 สักเท่าไหร่ น่าสนใจมากแล้วก็มีคะแนนที่แรงมากๆ ใครที่ไม่ได้เน้นเรื่องของการใช้งาน 5G อยากได้มือถือที่สเปคแรง performance แบบเต็มๆ จัดเต็มคะแนนสูงๆ รุ่นนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมาก GPU 176,586 คะแนน คะแนน GPU ถือว่ามีผลคะแนนที่เยอะมาก เรื่องการจับ Wi-Fi ครับ เท่าที่ผมลอง test ครับ แน่นอนรองรับ Wi-Fi 5G นะครับ แล้วก็รองรับการใช้งาน Wi-Fi 2.4G รุ่นนี้เรื่องของการใช้งาน NFC มีมาให้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะฮะ ว่าเรื่องของการใช้งาน NFC มีมาให้ไหม เท่าที่ดูเหมือนจะไม่เห็นนะทุกคนลองแก้ไขซิการใช้งาน NFC นะครับก็ยังคงมีมาให้นะครับ แล้วก็โหมดการใช้งานต่างๆเนาะก็มีมาให้ครบนะครับ การประหยัดพลังงานฉายภาพนะครับ นี่แชร์บันทึกวิดีโอก็สามารถบันทึกได้นะครับ ในส่วนของหน้าจอกดปุ๊บบันทึกปั๊บกดปั๊บบันทึกปุ๊บหลักๆ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวต่อมาเรามาลองในส่วนของเสียงลำโพงกันบ้างนี้แน่นอนครับยังคงมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอมาให้เหมือนเดิม แล้วก็ความน่าสนใจของเขาคือมันมีรูฟัง 3.5 มาให้ ถือว่าหายากมากๆ เพราะว่าในราคานี้เอาราคาที่เขาเปิดตัวเมืองนอก 9,000 หลายแบรนด์ก็เริ่มตัดออกแล้ว หน้าจอสวยมากทุกคน สีดำมืดเลยนะ ลำโพงนะเท่าที่ฟังนะครับเสียงความดังโอเคมิติเสียงโอเคแต่ว่าเบสอาจจะไม่ได้แบบตึบๆสักเท่าไหร่แล้วก็รุ่นนี้พอเราเปิดลำโพงสุดนะครับด้านหลังยังสั่นเหมือนเดิมยังสั่นเหมือนเดิมแต่ว่าเท่าที่ฟังคือเสียงลำโพงคือดีเลยอ่ะอาจจะไม่แบบดังแบบเวอร์วังอลังการแต่ว่าเท่าที่ได้ฟังผมให้ผ่านเลยลำโพงรุ่นนี้โอเคนะฮะสรุปเลยลำโพงก็คือโอเคอะด้านหลังตัวเครื่องก็ยังสั่นอยู่แต่ว่าเท่าที่ฟังคืออาจจะแบบไม่ได้ดังแบบเวอร์วังอลังการแต่ว่ามิติเสียงที่ได้แล้วก็เรื่องของความดังที่ได้ถือว่าโอเคแหละเอาไปดูคอนเทนต์รับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องกล้องกันบ้างนะครับแน่นอนครับผมตามสเปคนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด4เลนส์นะครับซึ่งรุ่นนี้ถ้าเรื่องของความละเอียดจะมีการ drop มาจากในรุ่น Poco X3 NFC นะครับกล้องหลัก 48 ล้านครับมาพร้อมกับเลนส์มุมกว้างแล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ macro มีเลนส์ depth มาให้นะครับก็ถือว่าเรื่องกล้องหลังก็จะหนักจะเต็มนะครับเอาไปถ่ายภาพได้ทุกแนวเลยส่วนกล้องหน้าก็มาพร้อมกับกล้องหน้า 20 ล้านเซนเซอร์รุ่นนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่ามาพร้อมกับเซนเซอร์ Sony IMX 582ในส่วนโหมดกล้องครับที่พี่เขามีมาให้นะครับหน้าตา UI หลักๆก็จะคล้ายๆกับรุ่นก่อนคือเราสามารถปรับเป็นมุมกว้างได้ สามารถซูมได้นะครับเป็นแบบ 10x สูงสุดปะสูงสุดอยู่ที่ 10x นะครับ สามารถถ่าย Portrait Mode ได้เนาะ ตรง Portrait Mode ก็มีให้เราปรับ Beauty แล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เราปรับนะครับ มี AI มาให้เนาะ สามารถปรับในส่วนของความเบลอได้ มีเอฟเฟกต์ต่างๆ มาให้ เรื่องโหมดการถ่ายภาพครับ หลักๆที่มีมาให้นะครับ ก็ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างครบ มีการถ่ายภาพแบบ Ultra Night Mode ความละเอียด 48 ล้านนะครับ วิดีโอแบบสั้น พาโนรามา เอกสาร วิดีโอแบบ Vlog แล้วก็มีโหมดโค้ดซึ่งฟีเจอร์ต่างๆ เนี่ยจะคล้ายๆกับMi 11 เลยนะฮะ เรื่องการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็สามารถถ่ายวิดีโอแบบคู่แบบนี้ได้ โหมดการถ่ายภาพต่างๆ ก็ถือว่าจัดมาให้ครบเลยทีเดียวนะครับ มีการถ่ายภาพโหมด Pro แล้วก็ภาพส่วนบุคคลด้วยนะในรุ่นนี้นะ แล้วก็เรื่องของโหมดการถ่ายภาพต่างๆ การถ่ายโหมด Pro ก็มีมาให้เลือกปรับนะครับ แล้วก็เรื่องการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้นะครับ จะสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดคือ 4K แบบ 30 fps แล้วก็สามารถถ่ายได้ 1080p แบบ 60 fps เรื่องการถ่ายวิดีโอหลักๆ ก็จะประมาณนี้เนาะ มีการปรับกันสั่น การซูม แล้วก็พอเราถ่ายวิดีโอปุ๊บก็สามารถที่จะซูมได้ แล้วก็กล้องหน้า เดี๋ยวขอลองกล้องหน้ามุมได้ว่ะทุกคน กล้องหน้าคือดีฮะ 20 ล้าน กล้องหน้าคือดีมากเลยจ้า บอกเลยนะครับ คุณภาพพอๆกับตัว Poco X3 NFC เลย กล้องหน้าคือดีมากฮะ กล้องหน้ามุมได้ทุกอย่าง perfect skin tone ไม่ได้เวอร์วังอลังการ ความคมชัดเห็นไหมไรขนอะไรเงี้ยก็ยังคงมีอยู่นะฮะ ยังคงมีอยู่ถือว่าน่าสนใจ กล้องหน้าเรื่องของการถ่ายเซลฟี่ก็สามารถปรับ beauty ต่างๆ ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับตาตรงตาโตเนาะ มี AI มาให้นะครับ การถ่าย HDR นะครับ แล้วก็การถ่ายเซลฟี่แบบบุคคลพวกหน้าชัดหลังเบลอก็ยังคงมีมาให้อยู่ การถ่ายวิดีโอรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดคือ 1080 แบบ 30 fps แล้วก็ตอนที่เราถ่ายวิดีโอนะครับ เราจะสามารถปรับเป็นโหมด Beauty ได้ แต่ว่าความละเอียดก็น่าจะ drop ลงมานะครับ แล้วก็ตอนที่เราถ่ายวิดีโอสามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบ bokeh ด้วยกล้องหน้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู
ทดสอบทดสอบนี่คือเสียงที่ได้ นี่คือภาพที่ได้กับการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้านะฮะ ของ poco x3 pro นะจ๊ะ
ถือว่าใช้ได้นะทุกคน เสียงอะไรอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะครับการวัดแสงไม่วูบวาบนะครับ
ที่ได้ ภาพที่ได้กับการถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง poco x3 Pro
ขนาดตอนนี้ที่ผมอัดเนี่ยแสงมัน น้อยมากๆนะครับแล้วก็เสียงที่ได้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับ ดูทุกอย่างไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการแกะกล่องดูฮาร์ดแวร์แล้วก็ทดสอบลำโพงไปแล้วนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันก่อนที่มันจะเข้าไทยนะฮะสำหรับเจ้ามือถือรุ่นนี้ก็คือการปรับภาพเกมต่างๆสำหรับเกม PUBG นะครับในรุ่นนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนหลายคนสงสัยแน่นอนว่าเฮ้ยพอเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยเล่นเกม PUBG มันจะปรับภาพอะไรได้เท่าไหร่บ้าง เริ่มต้นที่ PUBG เลยนะครับสำหรับการปรับภาพกราฟิกในรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆจะสามารถเปิดได้สูงสุดคือระดับ Ultra HD เลยนะครับ อาจจะเป็นมือถือที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตที่ใหม่ แต่ว่าเรื่องของการปรับภาพกราฟิกสามารถปรับเป็นระดับ Ultra HD ได้ ถือว่าไม่ธรรมดา แล้วก็ในส่วนการปรับค่า frame rate นะครับ ถ้าเราปรับเป็น HDR HD เนี่ยจะเปิดได้สูงสุดเลยนะครับ HD ก็สูงสุด สมดุลก็สูงสุดนะครับ ก็เรียกได้ว่าซื้อมาสามารถที่จะเล่นเกม PUBG ปรับกราฟิกสูง เปิด frame rate สูงได้สบายสบายต่อมาอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของเกม ROV นะครับสำหรับเกม ROV นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างมีปัญหา เพราะว่าเวลาที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่สามารถเปิด 60 เฟรมได้เนาะสำหรับเกม ROV นะครับรุ่นนี้พอเราซื้อมานะครับจะสามารถเปิดโอ้ยเกือบหล่นมือจะสามารถเปิด 60 เฟรมได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการปรับภาพกราฟิกจะสามารถปรับได้สูงสุดเลยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวต้องบอกเลยว่าปรับภาพกราฟิกได้สูงมากๆนะครับใครที่เป็นสายเกมรับประกันเลยว่าเอาอยู่แน่นอนเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับกับการแกะกล่อง Unbox Preview คร่าวๆของ Poco X3 Pro นะครับก่อนที่จะเข้าไทยประมาณต้นเดือนเมษายนก็ถือว่าเป็น smartphone ที่มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มจริงๆนะฮะถ้าเปิดมาราคาสัก 9,000 หมื่นหนึ่งผมบอกเลยว่าตลาดแตกแน่นอนเพราะว่าคะแนน Antutu เยอะมากปรับภาพเกมกราฟิกได้สูงมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องก็ถือว่าจัดเต็มแบตเยอะมากนะฮะลำโพงเสียงดังหน้าจอลื่นมากรับประกันเลยว่าถ้าใครที่รออยู่แล้วก็ใครที่ดูรุ่นนี้อยู่คุณซื้อไปใช้งานแบบจริงๆจังๆหามือถือในราคาไม่เกินหมื่นสเปคดีๆรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนยังไงก็รอก็แล้วกันนะครับว่าในรุ่นนี้ในบ้านเราจะเปิดตัวเริ่มต้นราคาอยู่ที่เท่าไหร่ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่โอเคมากนะครับผมไม่มีข้อติเลยยังไงก็ฝากไว้กันนะครับยังไงถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆจากTechHangoutก่อนใครนะครับคลิปนี้ผมแม็กคงขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะฮะยังไงกำเงินรอกันได้เลยสำหรับเจ้า Poco X3 Pro รุ่นนี้รับประกันเลยว่า very good แน่นอนสวัสดีครับ